สุขสันต์วันสงกรานต์ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์ที่เดือดมากๆนะครับสำหรับตลาดคริปโต โอเค 1 วัน 1 เหรียญ 1 เรื่องเล่า 1 ความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เราก็มารับสู่ในเรื่องของ ภาพรวมของตลาดแล้วกันนะครับ ว่า จะลงเท่าไหร่ นะครับ ซึ่งตอนนี้ Bitcoin เนี่ย ต้องดูเหมือนกันนะ เพราะว่ากราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ย เส้นสุดท้ายเนี่ยกำลังลงนะครับ ผมก็จะเรียกเส้นนี้ว่า EMA หรือ MA นะครับ เป็นเส้นสีชมพู ถ้าเกิดได้ดู indicator ของ Binance ส่วนใหญ่ผมจะใช้ indicator ของ Binance นะครับ เป็นดูเป็นหลัก เพราะว่า ค่อนข้างแม่นสุดละ นะครับสำหรับผมนะ ดูแบบฉบับของคริปโตนะ ถ้าเป็นฉบับของหุ้นอะไรพวกนี้เราก็ว่าพวก Trading View อะไรพวกนี้ เราก็ว่าไปอย่างนะครับ ฉะนั้น ไอ้ Bitcoin เนี่ย มันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับ Bitcoin ไม่เท่าไหร่ แต่ไอ้ที่เจอปัญหาจริงๆคือ Altcoin นะครับ ซึ่ง Bitcoin เนี่ย โอกาสลงถึงไหน นะครับ คือต่ำกว่า น่าจะต่ำกว่า 59,000 รอบนี้ นะครับ อาจจะไป 55,000 50,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ จะเป็นการลง นะครับ แล้วจะมีข่าวอะไรช่วยไหม ผมว่าตอนนี้มีแต่ HK หรือฮ่องกงจะ approve ดีไม่ดีอ่ะนะครับ วันจันทร์ที่เขาเป็นจุดนัดพบเนี่ย อาจจะไม่มีอาจจะเลื่อนก็ได้ นะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นข่าวแบบ หลอกเราอย่างเงี้ยนะ ฉะนั้น ผมถึงได้บอกนะครับ ตั้งแต่ต้น ข่าวของโดคอนนะครับ เฮ้ยคุณอย่าไปเชื่อ นะครับ ลูกขุนว่ามาอย่างนี้ โดคอนมีความผิดคดีทางแพ่งนะครับ แล้วก็ต้องมาสรุปเป็นอาญา คุณลองคิดดูแล้วกัน ขนาดยังไม่มีข่าวของโดคอนนะ Bitcoin เป็นอย่างเงี้ยนะครับ LUNA 2.0 เอาง่ายๆตอนนี้ลง 0.6 แล้วอะนะครับ เตรียมตัว 0.3 มาน่าจะรับไม่ไหวด้วย นะครับ ถ้าลงอีก เพราะว่า อย่าลืม LUNA กับ Luna Classic ไม่เหมือน Bitcoin นะ Bitcoin ลงกราฟ 4 ชั่วโมงใช่ไหม Bitcoin จะเหลือกราฟวัน นะครับ แต่ตัวของ LUNA เนี่ย คือกราฟวันกราฟสุดท้ายนะครับ Bitcoin ก็จะมีกราฟ 4 ชั่วโมงกับกราฟวันที่จะต้องลง นะครับ ซึ่งเราต้องมาดูด้วยกันว่ากราฟ 4 ชั่วโมงเนี่ยจะเอาลงเท่าไหร่ แล้วสุดท้ายแนวรับสุดท้ายคือกราฟวันแหละ นะครับ ซึ่ง ผมว่าน่าจะรับไม่ไหวนะครับ น่าจะรับไม่ไหวจริงๆนะ ซึ่ง ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะครับ ก็คาดว่าจะลง ถ้าเกิดจะไปได้ตอนที่มันอยู่ 70,000 อ่ะ มันอาจจะไปสักนิดหน่อย คือมองยังไงก็คือไม่เกิน 84,000 แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดมันจะ มีข่าวอะไรให้ไป แล้วตอนแรกก็คิดว่าเป็นข่าวของโดคอนด้วย นะครับ ผลปรากฏว่าก็มีอินฟูหลายท่านนะ ก็มาบอก เอ้ย ข่าวของโดคอนเนี่ยมันทุบแน่ นะครับ คุณลองดูดิ ขนาดยังไม่ใช่ข่าวของโดคอนน่ะ LUNA นะครับ กับ Classic อ่ะ จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะ ขนาดตอนนี้นะครับ ราคาเนี่ยของ Classic เนี่ย 9,000 แล้วนะครับ ที่ 04 ตัว 9,000 มีสิทธิ์ที่จะรับไม่ไหวด้วย นะครับ แล้วก็ช่วงของ 8,000 เนี่ย นะครับ น่าจะรับไม่ไหว 8,000 หรือ 7,000 ถ้าเกิดมันลงมากๆนะ ซึ่ง ไม่ไหว นะครับ กราฟเนี่ยออกมาลงแน่นะครับ เพียงแต่เราคาดการอะไรก็ลำบากนะครับ ซึ่ง เราก็พูดไว้ก่อนแล้วนะครับว่า มันจะมีโอกาสลงแบบนี้แหละ แต่ก็ไม่คิดว่าจะลงแบบลงตอนนี้ลงอย่างนี้นะครับ ลงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย นะครับ ขนาด ข่าวเมื่อวานหรือเมื่อวันซืนเนี่ย เกสเกลเนี่ยหยุดเทแล้วเนาะ BlackRock มีการซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่อง ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ ไม่อยู่จริงๆ ดังนั้นตัวของ Luna กับ Luna Classic เนี่ย แนวรับเดิมตอนที่ Bitcoin ลง 15,000 ผมว่าดีไม่ดีไม่อยู่ด้วย นะครับ เพราะว่า altcoin พวกนี้ อย่าง เอาง่ายๆแข็งอย่างโซโลนานะครับ ขึ้นไปถึง 210 ตอนนี้อยู่ 140 แล้วนะครับ ดีไม่ดีอ่ะ ประมาณสัก 120 เนี่ยเอาไม่อยู่ นะครับ อาจจะลงไป 110 หรือ 100 นะครับ ถ้า 100 เอาไม่อยู่นี่ ผมก็ไม่รู้ว่าจะว่าไงแล้วนะครับ ดังนั้น ก็ถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์แล้วกัน ใคร short ก็คือ รวย นะครับ เนาะ ก็มันเดายากนะ ขนาดช่องบางช่องเป็นสายกราฟบอก ตอนเนี้ย นะครับ คุณพอเวลา short เนี่ย ให้ short สั้นๆนะครับ การ short สั้นมันจะได้เปรียบ ตอนเนี้ยใคร short ยาวตั้งแต่ 73,000 คุณได้เปรียบมากเลย นะครับ ก็ไม่ได้ว่าเรื่อง long หรือ short อะไรหรอกนะครับ แต่ว่า ให้เข้าใจสถานการณ์นะครับว่าแม้แต่ influ หลายท่านเนี่ยรวมถึงผมเองเนี่ย ไม่ได้แม่นอะไรหรอกแต่ต้องพูดเผื่อไว้จริง นะครับว่า ตลาดเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ได้เสมอแหละ เราก็เตรียมตัวแล้วนะครับจากภาวะเศรษฐกิจ คุณลองคิดดูนะ ขนาด คุณเจอเรนพาวเวลเนี่ยโดนสภาคองเกรสเรียกไปคุยว่าจะลดดอกเมื่อไหร่ นะครับ คุณพาวเวลยังไม่ยอมลดเลย นะแสดงว่า เดี๋ยวมันจะมีข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเศรษฐกิจของอเมริกา อาจจะเกิดเหตุการณ์เรื่องของ Black Swan เกิดขึ้นก็ได้ นะครับแต่เป็น Black Swan ที่ เขารูดซิปปาก นะครับแล้วก็รอ เข้าสู่สภาวะ inflation นะครับ สงกรานต์นี้หรือ halving นี้เข้าสู่สภาวะ inflation จะเข้าสู่ Black Swan หรือเปล่า เรามาดูราคาของ Bitcoin แล้วกัน นะครับตอนนี้ Altcoin ไม่มีอะไรให้ลงแล้วด้วย ผมตอบประมาณนี้นะครับถ้าไม่มีปาฏิหาริย์ของข่าวของโด ยากมาก นะครับเราก็ไม่รู้นะตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยข่าวของโดเป็นข่าวทำให้ตลาดลงหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าใช่นะเพราะมันลงแบบธรรมชาติ นะครับจากเส้น EMA มันไม่ใช่ลงแบบ อยู่ดีเจอข่าวแล้วแพนิคเลย นะครับแบบตอนปี 2020 อะที่เจอ Black Swan ตอนโควิด มันไม่ใช่แบบนั้นนะครับคืออันเนี้ยมันลงเป็นธรรมชาติมันค่อยๆลงค่อยๆลงตามเส้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือมันเป็นธรรมชาติไงครั้งนั้นมันไม่ใช่ไงมันลงแบบโหลูดลงเลยนะครับ แล้วก็อย่าง เหตุการณ์อย่าง FTX ก็ลูดลง แบบไม่เป็นธรรมชาติไม่มี step ด้วยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับว่า ตอนนี้ทำอะไรก็ต้องระวังแล้วกันแล้วก็เป็นเวลาช้อนของคุณละ และจะเป็นการเก็บของครั้งสุดท้าย นะครับวัดใจกันไปเลยว่า รอบนี้ ใครเก็บไหวคือรวย นะครับใครอยู่เป็นใครเก็บไหวรวยแน่นอน นะครับเก็บได้เท่าไหร่ให้รีบเก็บ นะครับโดยเฉพาะเหรียญอย่างบ้องเนี่ยอย่างโบมเนี่ยนะครับบ้องเนี่ยควรจะเก็บเลยคุณต้องมีอย่างน้อยประมาณ10ล้านเหรียญ นะครับเราก็อย่างโบมเนี่ย รีบเก็บอาจจะลงถึง 0.5 นะครับจุด 0.005 นะครับประมาณนั้น คือลงเลียด ดินแน่นอนนะครับ ฉะนั้น ตอนนี้สงกรานต์เราก็ไม่ต้องทำอะไรทับมือไป นะครับ ใครที่ผมเตือนไว้แล้วนะครับบางคนก็มาถามผมอาจารย์จะขายดีไหมไม่ขาย ผมพูดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับอย่างเปเป้เนี่ย ผมขายตั้งแต่ประมาณ 7,000 ที่ 5 ตัวแล้วนะครับ คนหลายคนก็ด่าผมโง่ นะบอกเสียดายนะครับมันขึ้นไปพันแล้วเห็นไหมอาจารย์ คุณดูแล้วกันตอนนี้มันรูดลงแล้วนะครับแล้ว รูดลงดีไม่ดี จะต่ำกว่าเดิมด้วยนะครับที่05ตัว ผมก็บอกไว้หลายทีแล้วว่าเอ้ยตอนนี้ ผมไม่มั่นใจเศรษฐกิจของอเมริกา นะครับไม่เข้าใจเศรษฐกิจของอเมริกาแล้ว ไม่มั่นใจนะครับ มันลงได้ตลอดแหละมันขึ้นไปได้ ผมรีบขายดีกว่า นะครับเพราะว่ามันปลอดภัยแล้วผมรู้ ผมติดตามข่าวทุกวันนะครับผมพอที่จะ เก็ต พอที่จะจับทรายได้บางทรายถึงแม้ว่าจะมีกาวบ้างนะครับแต่ ส่วนตัวผมก็จะจับทรายบางทรายได้ นะว่ายังไงมันก็ลงแน่นอนนะครับโดยเฉพาะ altcoin นะครับ Bitcoin ไม่เท่าไหร่หรอก altcoin นะครับเพราะว่า Bitcoin เนี่ย BlackRock เขาเข้ามาถือแล้วเขาจะไม่ทิ้งเยอะหรอกครับ เพราะว่าถ้าเกิด BlackRock เนี่ยเขาทิ้งเยอะ จีนเขาเข้ามาถือก็คือจบเลยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ฉะนั้น ผมก็บอกไว้ประมาณนี้นะครับว่าดูแลตัวเองด้วยละกัน นะครับแล้วนี่จะเป็นการรับทรัพย์ครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเข้า bullish จริงๆรอข่าวสักนิดหน่อยรอให้มันลงชัวร์ๆนะครับแล้วค่อยเข้าไป ผมคิดว่าเหตุการณ์ Black Swan น่าจะเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันคาดการไม่ได้ นะครับบางที Black Swan อาจจะไม่ใช่เหมือนตอนโควิดก็ได้ นะครับคือมันลงแล้วลงเลยอะไรอย่างนี้นะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ มันมีเรื่องของ ETF ด้วยนะครับทำให้มันไม่ลงเหมือนปี 2020 นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่บ่งบอกว่าตลาดมันจะมีสิทธิ์ลงนะครับเนื่องจากปัญหาเศรษฐกิจปัญหา inflation อะไรมันแอบแฝงมันหมกเม็ดเอาไว้เยอะนะครับโดยเฉพาะ ฝั่งของเฟดหรือ คุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยโกหกอะไรไว้เยอะ นะครับตัวลงตัวเลขโคตรมั่วเลย นะครับ ก็ไม่ได้อยากว่าแกอย่างนั้นแต่ว่า มันทำแม่ง นะครับแล้วมันมีสิทธิ์ไหมที่จะลงอีก ผมว่านี่น่าจะเป็นรอบสุดท้าย ก่อนที่เราจะเจอกับ ภาวะ inflation จริงๆนะครับคือเราเข้า inflation แล้วอะ แต่เราไม่รู้ว่าจุดไหนเนี่ย ที่นักลงทุนตัดสินใจเท แล้วจุดไหนที่เป็นนักลงทุนตัดสินใจช้อนบางทีปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจของอเมริกาอาจจะปูดมาเร็วๆนี้ก็ได้ เราก็ทำให้ราคาของ BTC ขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับฉะนั้นช่วงนี้ ดูแลสุขภาพนะครับสู้ๆนะครับเราก็ ช้อนให้ได้มากที่สุด นะครับใครพลาดครั้งที่แล้ว ไม่เป็นไรสู้ใหม่นะครับดีไม่ดีคุณจะได้ราคาที่ต่ำกว่าเดิมด้วย นะครับแล้วก็ สู้แล้วกัน ไม่มีอะไรที่จะให้กำลังใจดีที่สุดแล้วนะครับคือ ข่าว นะครับ คุณง่ายเอาง่ายๆนะครับ มันก็มีช่อง อินฟูบางท่านก็บอกเหมือนกันบอกไม่ต้องตามข่าวหรอก นะครับไม่ต้องตามข่าว นะครับคุณตามผมอย่างเดียวตามกราฟอย่างเดียว นะครับแล้วจะรุ่ง นะครับ ขนาด เขาแม่นอย่างนั้นอ่ะ ผมยังไม่กล้าบอกเลยว่าผมแม่น นะครับเพราะผมก็พลาดมาแล้ว นะครับแล้วผมระมัดระวังขึ้นนะ ตั้งแต่ปี 2021 อ่ะ เพราะตอนนั้นไม่มีประสบการณ์เรื่องเหรียญแอลคอยไงเหรียญแอลคอยมันตลาดมันเล็กมากมันไม่เหมือนกับ ช่วงของปีนี้ นะครับก็ราคามันลากลงแล้วทำไงได้นะครับ ก็บอกไว้ประมาณนั้นว่าให้ตามทั้งสองอย่างนั่นแหละ ทั้งกราฟทั้งข่าว นะครับ ผมไม่ได้แม่นอะไรหรอกแต่ว่าเรารู้ทรายเราตามข่าวเนี่ย ก็ไม่ได้เพื่อกาวอย่างเดียวนะครับเพื่อจะดู เหตุการณ์ที่พอที่จะเป็นไปได้ความน่าจะเป็นสัก 50% ก็ดีแล้วนะ 70% ก็ดี นะครับแต่ก็บอกไว้นะครับคือ ช่องของเราก็พยายามทำ คลิปอะไรแบบนี้ออกมานะครับก็เตือนสำหรับนักลงทุนด้วย นะครับบางท่านอาจจะไม่ชอบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า มันมีหลายอย่าง นะครับ มันมีทั้งการเมืองทั้งอะไรอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิงหรอกแต่ว่า มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนะครับเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ระวังตัว นะครับเราสู้ไปด้วยกันเพราะผมคิดว่าลงเยอะลงลึกนะครับรอบนี้ นะครับก่อนที่ เราจะเห็นปัญหาอะไรของ ประเทศของสหรัฐอเมริกา นะครับที่ เกิดขึ้น นะดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่า เราจะมีเวลานะครับในการ ช้อนรอบสุดท้ายแล้วนะครับในช่วง2 เดือนหรือ3 เดือนนี้แหละคือสุดท้ายแล้วนะครับในการช้อนแล้วก็เรื่องของ Ethereum Spot ETF เมินไปได้เลยนะถ้าดอกเบี้ย ยังคง สต็อกไว้อย่างเงี้ยนะครับคือยังคงดอกเบี้ยไว้อยู่อย่างนี้เราไม่มีความชัดเจน Ethereum Spot ETF ไม่มีทางผ่าน นะครับผมบอกไว้ประมาณนั้นถึงแม้ว่า ท่านใดที่ฟังจากผมอ่ะเป็นแฟนคลับของ Ethereum ก็ตามนะ ผมก็บอกประมาณนั้นนะครับว่า นะ คือ ไม่ได้ตั้งใจจะโจมตี นะครับไม่ได้ตั้งใจจะฝงจะฝัดอะไรเยอะแต่มันจริง นะครับเพราะว่า ถึงแม้ว่า คุณคาดการณ์อย่างเงี้ย1 2 3 4บางทีมันก็ไม่อาจจะเป็นอย่างที่คุณว่าได้ นะครับ Uniswap ยังโดนแล้วเลย Ethereum จะรอดหรือเปล่า อ่ะเรามาดูกันนะครับถึงแม้ว่าสภาคองเกรสเขาจะไล่บี้คุณแกรี่นะ แต่เขาอาจจะเอาอะไรมาเล่น ตลบหลังเราก็ได้ ใครจะไปรู้ นะครับอาจจะทางตรงทั้งทางอ้อมทางตรงไม่ได้เขาจะทำทางอ้อมแน่นอน นะครับแล้วในช่วงนี้ ตลาด นะครับให้จับตาดู2เหรียญ1 XRP 2 คือ LUNA นะครับรอบนี้ อาจจะเป็น LUNA ก็ได้ แล้วรอบปลายปีอาจจะเป็น XRP นะครับ ลองดู2เหรียญนี้ไว้ นะครับเพราะว่า XRP จะเป็นจังหวะของเขาแล้ว พูดไว้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า XRP มันถึงจังหวะของเขาจริงๆนะครับ XRP ผมเชื่อว่าราคาเนี่ยไปแน่นอน นะครับอาจจะได้เห็น สัก100 ดอล ปี2ปีเนี้ย นะครับ ก็พูดไว้นะครับเพราะว่า XRP เราเคยวิเคราะห์แล้วว่า มันจะชอบเล่นตอนสวนตลาด นะครับแต่เราก็ต้องเข้าใจว่า XRP ตอนนี้เคลียร์ไปแล้ว เหลือแต่มันขึ้นจริงๆเมื่อไหร่ นะครับแต่ตัว LUNA เนี่ยมันก็จะมีข่าวในการเล่นแหละ ฉะนั้นเหลืออันสุดท้ายคือเรื่องของโดคอน ผมว่าคงไม่มีข่าวของโดคอนออกมาแล้วล่ะ นะครับในเชิงแบบว่าทำลายราคา ดีไม่ดี อาจจะทำให้ราคาพุ่ง นะครับท่ามกลางตลาดแบบ แดงเงี้ย ข่าวโดคอนมา ตัวที่จะไปเนี่ยทั้ง3ตัวเลยนะครับคลาสสิก LUNA USTC นะครับหรือข่าวโดคอนจะเป็นข่าวหลอก ก็ลองคิดดู นะครับผมว่าไม่น่าจะใช่ข่าวหลอกหรอกแต่เขารอจังหวะอยู่ นะครับก็เดาได้ทั้งสองอย่าง ว่า1จะทุบโดยข่าวของโดคอนหรือเปล่าแล้วก็อย่างที่สองคือ จะปั้นหรือจะพุ่งโดยข่าวของโดคอนหรือเปล่าแต่ตอนนี้เริ่ม มีความชัดเจนถึง 60% นะครับว่าข่าวของโดคอนอาจจะเป็นข่าวที่ กาวแบบตัวของโซโลนาก็ได้ นะครับคุณเคยเห็นโซโลนาแล้วตอนเดือนตุลา รอบนี้ อาจจะเป็น ตัวของ LUNA นะครับแล้วก็ถัดมาก็คือ XRP สู้ๆครับสงกรานต์นี้ เป็นกำลังใจให้ นะครับแดงเดือดจริงๆนะครับยิ่งกว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลเตะอีกลุ้นแทบตายนะครับ เสร็จแล้วก็ ไม่รอดตามนั้น นะครับก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะลงแบบนี้ นะครับเราก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่คาดการเกินตรงนั้น ต้องมาดูตลาดโอเคข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Mission New Moon VIP นะครับกลุ่ม Luna เราก็ฝากกระดาน Bitget ไว้ด้วยใครอยากจะฝาก Luna Classic ดอก 5-8% ในเดือนนี้นะคิดเป็นรายปีผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเราก็ฝากคอร์สเหรียญเรียนต้นน้ำด้วย นะครับก็ ถ้าเกิดไปเรียนตอนตลาดบูรัน ผมไม่ค่อยแนะนำ เรียนตอนนี้แหละตอนตลาดแดงเนี่ย รีบเข้ามาสมัคร นะครับเรียนก่อน เปิดก่อน ไม่โปรดก่อนนะ อาจจะคว้ากำไรได้ก่อน คอร์สเรียนเหรียญต้นน้ำมีคนทำมาได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาขายไปยังนะ แต่เขาทำมาได้แล้วตอนโบมเปิดตัวใหม่ๆก็แจ้งไว้ประมาณ ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ก็กลุ่มเหรียญเรียนต้นน้ำใต้คลิปนี้ นะครับลองหาดู แล้วสำหรับวันนี้1วัน1เรื่องเล่า1ความมั่งคั่งกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก Mega Swap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้